วันนี้หมู่แฟร้งค์ทำอะไรคะ
เนื่องด้วย พื้นที่เรามันเล็กนะครับ แล้วก็ ไม่อยากซื้อกินนะ ก็จะทำการปลูกผัก ปลูกผักหลังบ้านพัก นี่แหละ ง่ายๆ เอ่อ ใต้ ราวตากผ้า หลังบ้านตัวเองนี่แหละ ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเขาแล้วก็ ปลอดภัยด้วยนะครับ เพราะว่า
ไม่มีสารเคมีเลย
เราทำเอง เราทำเองกินเองนะครับ ไม่ต้องใส่ สารพิษ ใส่แค่ปุ๋ยธรรมชาติ ปุ๋ยธรรมชาตินะที่นี่ก็คือ ขี้วัว พวกขี้วัว ขี้หมูอะไรพวกเนี้ย นะ
ก็ได้
นี่ ผักชีนะครับ โรยไป มันแปลงเล็กมัน ใส่เยอะมันก็ไม่ดีครับ ก็เก็บไว้
กลับไป
เก็บไว้แล้วก็ วิธีถนอมเมล็ดผัก ผมจะ เอานี่ นี่
ฟางหญ้า
เออ นี่คือ ตอนแรกเราปลูกผักกาด ต่อไปเราปลูกผักชี ผักชีก็โรย เสร็จปุ๊บ ว่าใช้หญ้าให้มันเป็นประโยชน์ เพื่อ คล้ายๆเขาเรียกว่า
กันนก
กันนกหรือ อบเมล็ดผักนั่นเอง อ่ะใช้ได้แค่นี้ เอาอย่าง
อะไร คมน้ำ
เรียบร้อย เสร็จภารกิจ